บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอคนละคนใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกทุกท่านนะครับ FC ตอนนี้ก็ไปบุกนา KPP Channel นะครับ ผมไม่อยากจะเชื่อนะว่า มีหลายที่มากนะครับ FC ทุ่งนานะครับ
สวัสดีพี่น้องปองไป กลับมาอีกแล้วนะครับ
เราจะมาหว่านข้าวนะครับผมระว่านะครับ จะได้หว่านข้าวหรือเปล่าไม่รู้นะ
การเดินทาง
FC
ไป
หน้ามีหลายธงพี่น้องเออหลายธงขนาดผม
นี้ก็ คงเป็นป่าสองข้างทางเฮ็ดคือสิหลายเนาะลูกพี่เนาะ
โอ้ป่าเนาะ เออหลายนั่นนี่เนาะ
นะเพราะว่าดูสภาพพี่น้องพื้นที่แถวนี้มันเหมาะกับเฮ็ดละโงกเฮ็ดดินขนาดนี้นะนี่นะ
หาเห็ดกัน เออ เราไปหาเห็ดกันนะครับ FC
โอ้หน้าฝนนี่เราได้ที่หาเห็ดเพิ่มแล้วนี่
<coughs> นี่ KPP เขาซื้อที่มาหาเห็ดนะ
แถวนี้ใช่ไหม
น่าที่นี่แหละ
นี่พี่น้องโอ้โหเราดูแบบว่า
นะครับ
เหมาะเลยกับการเป็นป่าเห็ดแถวนี้ป่ายังเหลืออยู่
อันนี้เทปโอ้คุณดอกเจียวเยอะมากว่ะ
ยังเหลืออยู่ฮะ
ดอกเจียวเยอะมากว่ะโอ้เต็มเลย
ดอกกระเจียวเยอะบ่
โอ้ดอกเจียวเพียบเลย
โอ้ใช่ใช่ใช่โนโนโน
โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
ดอกเจียวเด้ดอกเจียวเด้
แต่ว่ามันโอ้โหไม่มันอยู่ในรั้วเขา
โอ้ ได้ปลากระเจียวเพียบเลยว่ะ
พี่น้อง
เอ
แสดงว่าแถวนี้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่เนาะ
อใช่นะครับผม กว่าแถวบ้านเราอีกเนาะ
ถึงแม้จะมีเสาไฟทะลุออกมา
เอ
ทางเรามันก็จะเป็นนาซะหมดแล้วทางนี้เขาก็ยัง
อป่าเยอะว่ะ
เป็นป่าอยู่เลยนะพี่น้องนะครับ
เออครับผม
นี่ก็ได้ที่หาเห็ดใหม่แล้วนะนี่
ดูดอกเจียวเต็มเลยนะ
เพราะว่าป่าแถวบ้านเราเริ่มน้อยแล้ว
FC เออครับผม
พี่น้องแล้วดูบรรยากาศสองข้างทางนะครับ
อันนี้อยู่แถวบ้านผมนะครับไม่ ได้อยู่ลาวอยู่บ้านผมเนี่ย
คักแห้งนะพี่น้องบรรยากาศงาม
ดูดอกเจียวเต็มนะโอ้โหเอาเจียว ดอกเจียวดอกเจียว
อุ้ยนี่มันดงดอกกระเจียวจริงนะนี่
โอ้ ดูเต็มในทีนะ
นะโอ้
โอ้
อุ้ย
ดอกเจียวนะครับผม โอ้ไม่ได้แล้วแวะก่อนแวะก่อนแวะก่อน
อะไรเว้ยทำไม
ดอกเจียว น่ะเต็มนะ
อะไรคือทำไมเขาจอดทำอะไร
ดอกเจียวดิ เยอะดอกเจียวอีเจ๊เด้ ดอกเจียวเพียบเลย
ยังไง
ทะเลาะกันเปล่าวะ
เขาถามงงทางหมด ฮะ
ดอกเจียวเพียบเลย
โอ้ดอกกระเจียวเต็มเลยพี่มหา
เออ
ลงทางในตอนนี้น่ะ
ฮะ
เอาลงทางเหรอ
เอาตายแล้ว
ตายเลย FC เจ้าของนาไม่รู้จักนายเจ้าของแล้ว
ไม่เขาเยอะจนเขาลืม
ดูดอกเจียว FC นะ
โอ้ดอกกระเจียวคักแห้งหลายพี่
ตายแล้วเอ็นนายฆ่าผมแล้ว
ใช่อันนี้บอก
เอ
โอ้
อนะครับ FC โอ้นะครับ
นี่ก็เป็นป่ามันแล้วทางนี้เนาะพี่น้อง
ครับผมตกใจสุดนะครับเมื่อกี้ดอกกระเจียว
เฮ้ยข้างบนนั้นมันเป็นทางอะไรรู้พี่
ทางรถไฟ
ไม่ใช่แล้ว มันเป็นทางเดินนั่นน่ะเป็นทางเดินของเขา
<laughs> เดินได้หมดเลยทางอะไรก็เดินได้หมดเลย
สรุปหลงทางบ่
ลงทางเสียเวลาถ้าลงเธอละเสียอนาคต ถ้าลงเธอเสียใจ
พี่น้อง
ดอกเจียวจะมา FC นะ
เอาง่ายๆนะครับ ไปไหนถ้าไม่หลงไม่ใช่พวกเรานะครับ <laughs> นี่ขนาดไปกับเจ้าของหน้าแท้ๆพี่น้องอ๋อดอกกระเจียว
ลงทางเสียเวลาถ้าลงเธอเสียใจ นะครับเยอะเนาะ
โอ้ลายอีหลีว่ะ
อ้าว เฮ้ยตัวไทยเอ้ย
กำลังขึ้นก็มีกำลังออกก็มีเด้อดอกกระเจียวน่ะ
มีดิ
แต่เป็นสีแดงพี่น้องสีชมพูกับแดง
แดงสีพู
ไม่เห็นขาว
สีพูสีแห่งความรักไง
อ๋อสีชมพู
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็กำลัง
นะครับผม
รถกลับอยู่นะครับ
ก็ไม่มีสาระนะครับ FC นะอย่าซีเรียสนะครับผมสาระไม่ค่อยมีหรอก
วิวข้างทางดู
เนี่ยดูป่าดูโคกดูป่าดงไป FC นะ
เปลี่ยน
ก็โอ้
รถถอยหลัง
เลย
ระวังรถถอยเด้อ
เบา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 
เด้อเบาเบา
เป็นอะไรของมันไหนวะ ลงทางเสียเวลา
เออเอาไปได้บ่ไปได้บ่
ถอยถอย
เออเอาขอโทษครับขอโทษครับเอา
งานเข้า FC เอ้ย
ต่อ
ยาวยาว
ยาวยาว
เฉพาะนาลงนาเจ้าของหน้าลายโพด
ไม่มีแล้ว
ไม่มี
มาเลยมาเลย
ดูทางก็พอแล้ว
เอาท้ายเข้านี่เลย เอาหัวเข้านี่ก็ได้เจ้ากลับไปแล้วทิมเลยอ่ะ
เอานี่ทางเข้าหน้าหมดนี่
น่าจะใช่อันนี้แหละ
โอ้โห
ดูนี่พี่น้องก็
ทางเข้านาน้องนะ FC
ระหว่างเดินทาง
ดอกกระเจียวเยอะเนาะดูดิ
ครับพี่น้องบรรยากาศก็ดีนู่นทางเข้านา
เออครับผม
สวยงามเลยพี่น้องนะครับ
วันนี้พามาชมป่าเนาะ
พามาดูต้นไม้เขียวๆมั่งนะครับหลังจาก
เฮ้ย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 โอ้โหไล่รถไล่มาแล้วนี่
ในพื้นที่นี่สุดยอดจริง
เออโหดเนาะสุดยอดเลยผมเชื่อเลยโอ้ดอกกระเจียวเพียบเลย ดอกกระเจียวเพียบเลยว่ะดอกกระเจียว เยอะมากเลย
ดงดอกกระเจียว
ดูนะดงเป็นดงเลยอ่ะดูนะ
ไอเราว่าเราเยอะแล้วนี่มานี่นี่พี่
เออโคตรดง
อุ้ยสีขาวก็มี
ไหน
นู่นนู่น
ไหน
อ๋อ
อันนี้มันโคตรดงดอกกระเจียวนี่
โอ้ยเราหูแล้วมองหาดอกกระเจียวนี่ขับรถมานี่เลย
เออเนาะ
โอ้พี่น้องสุดยอดนะครับ
ที่เขานาก็ลงนานะ FC วันนี้ปอดอกกระเจียวเหรอ
ดูข้างทาง
โอ้โห FC
โอ้โห
เออ
โอ้แจมแจมแจมเลยนี่ก็เป็นระหว่างทางที่จะไปนะครับนา
โอ้โหดอกเริ่มเทิ่มเลย FC ดูปอดอกกระเจียวเนาะโอ้
มันเยอะทำ
โอ้โห FC ดู ปอ ปอดอกกระเจียวดูดิ ปอ ปอนี่ดู FC ดูนะครับดงชัดๆนี่ เดี๋ยวดูนี่เพิ่งออกนี่โอ้ FC ดู ขี้อ่ะ
ดูพี่น้องนี่
โอ้ดูดิโอ้เต็มนี่เด้เด้มาเด้เด้เด้มาดูดอกกระเจียวเยอะเลยนี่โอ้งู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 ไปแล้ว
ทำไมดอกกระเจียวเยอะจังเลย
โอ้ FC ดู ปอ ดู โอ้ ดอกกระเจียวเยอะจัดเลย FC ดูดิ โอ้ ตายแล้ว
โอ้ ดอกกระเจียวพี่น้อง
โอ้
เยอะเลย
เยอะเลย ดูเต็มเลยนี่ โอ้
เพิ่งเกิดก็มีนี่
ดู มีหมดเลยนี่ ดูดิ โอ้ ดู เยอะมากเนาะ
ดอกกระเจียวเยอะเลย
อ๋อ
เราไม่เคยเห็นดงดอกกระเจียวขนาดนี้
นี่ก็ทำเป็นแป้งนั่นนี่ แป้งนี่ นี่ นี่ต้องมีดอกนี่ นี่ เขาทำเป็นแป้งนั่นนี่ นี่ ดอกเนี้ย โอ้ เยอะเลยครับผม FC เยอะกว่าแถวเราเนาะ
เพราะว่าถ้าเกิดหน้าเห็ดเรามาหาเห็ดแถวนี้เถอะ
เออ โอ้ ดอกกระเจียวเพียบเลย FC นะ
ดอกกระเจียวมีแต่แบบ
ปอ ไหน
บ่แม่น บ่แม่น อันนั้นมันเป็นว่านมงคลอยู่นะเนี่ย
<laughs> เออ เอากินเลย เอาไปลวกกินเลย
กงทองอย่างเงี้ยสักอย่าง
เหรอ
อะไร
นี่ก็เป็นว่านใช่ไหมนี่
ใช่
ปอ เยอะจัด เยอะจัด มันเยอะจริง FC นะ มันดง ดงชัดๆ เลยนี่
ต้องเลือกเอา
เออ ถึง
เอิ้นว่าดินแดนดอกกระเจียว
เออ ถึงขั้นเลือกแล้วก็ ขั้นเลือกนะ เลือกเอาดอกสวยๆ นะ FC แต่ว่าเราไม่เอา เราไม่ได้มาหาดอกกระเจียววันนี้ เออ ไปไป พอครับผม โอ้ เรารู้แล้วว่าดอกกระเจียว โอ้ นะครับ เฮ้ย มีดอกขาว เฮ้ย ดอกขาวนี่ ไหน ไหน ดอกขาวหนึ่งดอก นี่ไง
ไป ไป ไป
ดอกขาว FC เขามี
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เราเอาอันนี้ก่อน
พัทยาฝากกระบึนมันไอ้บึน
ไหน
เอาทีละข้างหน้าไปเลยปะ
เดี๋ยว ดอกขาวเด้
ใช่
ดอกขาวนี่ นี่ไง
ได้
โอ้ นะครับผม โอ้
นี่
โอ้ นะครับผม สุดยอดนะครับ สวยงาม เยอะจริงเนาะ เยอะจริง อันนี้เขาเรียกว่าดง ดงชัดๆ เลย
ข้างล่างเอาก็หอดไอ้
ถึงดี
นี่พี่มหาต้องเอาแบบนี้
เออ ใครเอาดอกเกด เอานี่ เอานี่ นี่ ผมยิ่งอ่อนกว่าคุณอีกนะ โอ้ นะครับผม สุดยอด
บ่เคยเห็นกระเจียวไหม
มันเห็นอยู่ เห็นเยอะขนาดนี้ไง เยอะ เยอะจัด เด ได้กี่ดอกเด เดี๋ยว เอาน้อยยังนี่ เอาน้อยยัง ขี้กุ้งนี่
เมื่อกี้นี่เหรอ
ขี้ไต
ก็ค่อยฟ้าวนี่แหละ
ขี้ไตหรือขี้กุ้ง นะครับ FC โอ้ ดอกดิ เจ๊ นั่นดอกสวยนะ นั่น เอาไปเป็นนางเอกนั่นแล้ว
ค่อยรู้เลยพี่มหาเจ้าจะให้ค่อยเป็นนางเอกใน
เออ นี่ไง เออ
ดอกเดียว โอ้ พี่มหา นู่นนู่นนู่น
โอ้ ครับ โอ้ เออ เอาเป็นเอกก่อน เอกก่อน
พี่มหา
เออ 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 เห็นดิ
ไปตามทางเลยเด้อ
เออ
ฮะ
เออ
อีนุ่นเตี้ยเลย
เออ โอเค ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม รอครับ สวัสดีครับ